เดี๋ยวได้ งั้นเอาเครื่องนี้ตั้งนำนี่
โลด
เออ พอดี พอดีเลย อันสังกะสีกับอันนั้นนี่เอาไว้นี่ เอาแต่พวกอันปูนกับอันนั้นขึ้น เออ กับเหล็กกับหยังอะขึ้น ครับ ก็มีการพูดคุยไว้กับทางหมวดฟื้นหึงนั่นแหละ แต่ว่าเขาบ่มีช่วงจังหวะเวลานะ ตัวใดเขาเก็บก็เก็บเนาะ
เออ
ใดเขาเอาไปทิ้งก็ทิ้งนะ
โอ้ ตัวนี้เนาะ ได้หากระถางมาใส่นี่
เออ ตัวนี้เขาใส่กระสอบก็ได้เนาะผมเนาะ
เออ กระสอบ
ก็ฝากพี่น้องนะครับ เยี่ยมมายามช่องหมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับ เด้อนี่มีสองเด้อครับ ตอนนี้ แต่เก่ามีสาม ตอนนี้เหลือสองนะพี่น้อง เริ่มมาไว้ด้านข้าง เอานั่นขึ้น เอาจังอันนั้นนะผม ไม่เมยครับ อันนั้นเอาขึ้นที่เลยป่ะ อันนี้มันเปิดมาได้แล้วผม นี่ไปเนาะ เออ บาดนี้ทีมลงนี่เลยบาดนี้ โอ้ย ลงมาไม่ได้ นี่ก็เทิงโอ้ย
แนวกวดอันนี้เอาไว้นี่แหละเนาะ
เออไว้
อันนี้ดิสังกะสีดิ
สังกะสีนี่เอายับมาไว้ทางนี้หมดแล้วเขาต้องเอาตัวนี้ออกก่อนพวก
ตัวนี้บ่ได้บ่
เออ เอาเศษกระเบื้องนี้ออกก่อนพวก
ล้างมาใส่โลด
ตัวนี้เราเป็นไม้เบียดมันต้องใช้อยู่เนาะ ไม้เบียดมันต้องได้ใช้นะครับ ครับอันนี้เอาไว้นี่ละ เพราะว่าเราจะเทพื้นต่อเพิ่มเติมนะ กับตัวนี้เอาตัวนี้ละออก กวาดแล้วก็ยกสังกะสีมานี่อันนี้ก็ ลง อันตรายมันคมเลยนี่
โอ้อันนี้ก็พอแทงเลย
เออเขาแต่งบ่เป็นได้เพราะว่าต้องให้เพื่อนมาแต่งนะ
เห็นอยู่อันนี้ครับมันใจ เห็นแล้วใจ
อันนี้เครื่องมือช่างตัวนี้
เดี๋ยวบ่ถือก็เอาผ้ามาโลดนี่ผ้า
เอาละเอาละพวกเขาแต่งบ่งามให้เพื่อนแต่งเอา
กินมัน งามบ่ได้เลย เวลาทางใจเอาออก นี่ เดี๋ยวมาให้มันโป่ง
จ้า
แย่ของใครเนาะเอามากินกันเลยเนาะ มือไม่อันนี้ก็ยาวไว้
นะ
มันเบิดเลย
เอาแล้วแต่สะดวกเลย เอาอันนี้ขึ้นมานี่กระเบื้องนี่พวกเสียบกระเบื้องนี่ขึ้นมาซะก่อน โอ้ดาดามามาดาดามาช่วยกันเอา
จ้า เดี๋ยวเปิดประตูก่อนจ้า
จ้าจ้า
ท่านบอกเลย
เออใส่ถังตรงนี้ได้จังนะเนาะ เอาโอเคครับ
เอาไว้ให้น้ำของขึ้น
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟมิลี่นะคะ วันนี้ก็
นี่ก็ลงสระ
หมดขึ้นเด้อนะคะกับ
ว่าคนละถมอยู่
ลุงพันธุ์นะคะก็มาช่วยกัน
ไปบ่ได้
เคลียร์พื้นที่นะคะ ตรงนี้นะคะ
หลังบ้านมาเบิ่งเนี่ยนะ
เดี๋ยวผมไปหาแนวใส่ก่อนเด้อผม เป็นอย่างนอกต้องมาใส่เนาะ กระสอบกระเสียบผมมีบ่
ฝนยังรินปรอยๆ อยู่นะคะ เอาขยับเข้ามาข้างในก่อนเนาะ
เออ ยับเข้าไปใส่ก็ได้ผม เอาตัวเศษน้อยมันอันนี้เสียได้ใส่นะ ดูมันจังไหนเนาะ
เราที่รอดมันแตกๆ
เนาะ แตกมันบ่ได้ใส่เนาะ
มันเห็นเอาจะเพื่อจะเอาไม้ติ๊ก วางไว้แล้วก็ มองห้องนั่นนะ
นี่เลย
มองห้องที่ทางขยะนะ
ถ้าคือแบะแบะแบะคือแบะ
ไว้ละ
เอาไก่มานี่เลยนะ เอามาทางยาวเออ เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนเพื่อเพื่อนอยากใส่ตัวนี้นะ บางที่เขาได้ทูหาตัวนี้ได้นะ
อืม
เอาตัวนี้ออกมาก่อนเออเรียงลำดับ ไปนะเอาตัวนี้มา
มันจะเบา
เออ
แล้วก็สีดีเลย
สังกะสีนี่เอาไป
บอก
เดี๋ยวนี่กองไว้ให้ก่อนนะ
อ๋อฝั่งนี้ก่อนนะ
เออตัวนั้นเดี๋ยวเอาไว้เลยก่อน
เอาไว้
เออตัวนั้นเอาไว้
หลายที่